สวัสดีครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกท่านนะครับชม R7 นะครับสีใหม่ทุกสีเลยนะครับ3สีตอนนี้จอดอยู่ข้างหน้าผมนะครับ ให้ ไล่เรียงตามสีเลยนะครับคันนี้สีน้ำเงินนะครับผม บอกเลยว่า น้ำเงินอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างจาก ปีก่อนเท่าไหร่นะเปลี่ยนแค่ลายสติกเกอร์แล้วก็บางโคนเป็นสีน้ำเงินตัวเดิมบางโคนจะเป็นสีดำนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวสีเทานะครับผมเพราะว่าสีเทา มีความโดดเด่นมากนะครับ ความสวยงามของสติกเกอร์และ ด้วยตัวสีของเขานะครับเป็นสีเทาด้าน นะครับผม ให้ดูตัวโมเดลที่อยู่ข้างบนแท่น มันเข้ากับลวดลายสติกเกอร์ด้วยนะครับ สวยงามเลย ถัดมาก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำก็ ตรงนี้เป็นดำเงานะครับแล้วก็ ข้างๆจะเป็นดำด้าน ผมว่าสวยนะตัวจริงอ่ะถ้าใครมาดูก็คงจะชอบนะครับตัวถังก็จะเป็น ดำเงานะครับผม แต่ละท่านว่าสีไหนสวยสุด ผมว่าความสวยงามนะผมว่าสีเทาสวยสุดแล้วก็สีดำ แล้วก็น้ำเงินนะครับ ราคาค่าตัวอยู่เท่าเดิมนะครับ 339,000 บาท Gift Voucher มี 26,000 บาทนะครับ ใครสนใจที่จะออกก็สามารถทัก ID LINE มาคุยกับผมได้ที่ UpExtra นะครับผม สวยงามสวยงามนะครับผมถัดมาก็จะเป็น tmax tmax และตัว Standard นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ และตัวนี้อยู่ที่ 539,000 บาท ใครสนใจ2โมเดลนี้นะครับ ฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ ถามว่าต่างอะไรกันบ้าง 30,000 บาทนะครับอย่างแรกคือโช้คสีทองสีดำ อย่างที่2ตัวนี้ปรับชิวไฟฟ้าได้ตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับ อย่างที่3ตัวนี้มีล็อกความเร็วตัวนี้ไม่มีให้นะครับอย่างที่4ตัวนี้มีอุ่นมือให้ตัวนี้ไม่มีนะครับอย่างที่5จะเป็นอุ่นเบาะตัวนี้ไม่มี 30,000 บาทคิดว่าคุ้มไหมก็เม้นมา Mt07 ก็ยังโปรแรงต่อเนื่องนะครับผม Gift Voucher 48,500 บาท นะครับ มีสีน้ำเงินและสีดำนะครับผมพร้อมส่งเลยนะ ค่าตัวอยู่ที่ 305,000 บาทนะครับผม ตอนนี้สีดำออกเยอะนะ ก็เลยเหลือแต่สีน้ำเงินโชว์ไว้นะครับ สำหรับ Tracer นะครับ ตัว GT Plus นะครับผม ค่าตัวอยู่ที่ 619,000 บาท gift voucher 20,000 บาทนะครับสำหรับตัวล่างนะครับอยู่ที่ 569,000 นะครับผม gift voucher 55,000 เลย Tenere 700 นะครับ ก็ค่าตัวอยู่ที่ 479 นะครับ gift voucher 20,000 บาทเช่นกันนะครับผม SR 400 นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับผม มี gift voucher ให้ 10,000 บาท หล่อเลย หล่อจัดสีเทา Xsr900 นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า คนชอบเยอะนะครับ ตัวนี้ให้ gift voucher อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ มีทั้งสีดำและสีน้ำเงิน พร้อมส่งเลยนะ หล่อปะล่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 479,000 บาท หัก gift voucher ไปเลย 75,000 ก็ราคารถเกือบ 400,000 ถ้วนนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาคุยเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใครอยากดูโมเดลไหนอีก อ่ะ จะให้ดูก่อน อันนี้เป็นโมเดลเก่านะครับ เป็นโมเดลเก่า โมเดลใหม่ ดูดิต่างกันไหม อ่ะ ให้ดูบังโคลนแล้วก็ลายสติกเกอร์ด้านข้างนะ แถบยาวบังโคลนสีน้ำเงิน นี่โมเดลเก่า เห็นไหม อ่ะ เทียบกันอย่างนี้ให้เห็นเลย โมเดลเก่าอยู่ด้านซ้ายจอของผมนะครับ โมเดลใหม่อยู่ด้านขวาบนแท่นนะครับผม ใครว่าคันไหนสวยก็เม้นมานะครับ ตอนนี้รถ4คันนี้พร้อมส่งแล้วนะครับ เจ้าของรอรับละ รอคิวปล่อยตัวก่อนสงกรานต์นะครับ มาแล้วครับ นี่ เฮ้ย หลับไหลยามเช้า โอเคสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และทักมาคุยเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ